ฮะ
ปั่นจักรยานแต่มันปั่นไม่ไป
จะปั่นไปบ้าอะไรก็ทางเชิญขนาดเนี้ยฮะ เออ เอาเอาเอาใส่รองเท้าบูทมาหรือเปล่า
กลัวไม่ถึง
โอ้โหดูเสียงกรอบ เป็นไงบ้างครับ
อืม
น้ำซุปโอเคไหมฮะ
ร้อนครับลืมเป่า
ของเรานะฮะสองร้อยห้าสิบบาทเอ้ยไม่ใช่ห้าร้อยบาทนะครับผมได้แบบนี้นะครับประมาณนี้
นี่มาแบบนี้เลย
ดูเคร่งเครียดเลยนะเธอ ดูหมูกระทะดิ ก็เคร่งเครียดเหมือนกันนะครับเนี่ยตอนเนี้ย
จริงๆเราไม่ต้อง
นี่
นะ มึงพร้อมยังเนี่ย
แล้วเราต้องพูดยังไงครับ
อ๋อไม่พูดเลย
นี่คือเราต้องพูด
อ๋อพูดแล้วแล้ว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบิวพากินพาเที่ยวนะครับวันนี้นะเราจะไปที่ไหนกันครับ
ไประยองที่ครับผม
เฮ้ยแล้วไปสวนอะไรไปสวนอะไร สวนละไมนั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรานะครับจะไปสวนละไมกันนะครับแล้วจะไปดูกันว่าที่นู่นจะสวยขนาดไหนแล้วว่าก่อนที่เราจะไปสวนละไมเราจะแวะที่ไหนกันบ้างตามผมไปเลยครับผมเลย
ถูกต้องครับ
นะและตอนนี้นะฮะเราก็ถึง แล้วนะ
ครัวคุณออย
เจ๊ออยนั่นเอง นี่โอ้โหดูแขกรับเชิญกันสีเขียวเอ้ยไม่ใช่สีหัวเนี่ยโคตรเจ๋งอะไม่ธรรมดานะ <laughs> ชื่ออะไรฮะชื่ออะไรฮะ
ชื่อแนะน้อยครับ
ชื่อแนะน้อยน้อยปะ
ตัวครับตัว
อ่านะครับคือน้องมิวนะฮะอ่าน้องมิวนะครับแล้วก็น้องกวางอ่าเอาไม่ใช่ <laughs> นะเราถึงแล้วนะครับผมนี่ครับผม ครัวเจ๊ออยกะเพราปูครับผมอ่า สวัสดีครับ โอ้โหเกี๊ยวน่ากินมากดูกรอบอร่อยใช่ไหมเนี่ย
อร่อยเกี๊ยวฟรีตักได้ไม่อั้น
นี่เดี๋ยวอร่อยไว้ก่อนเลยจะไม่ได้กินเลย แน่สายเขียวไหมเนี่ยเอาไม่ใช่ <laughs> เอาใช่
สายเกี๊ยวครับเติม item เรียบร้อย
โอเค เต็มเรียบร้อยนะครับผมอันนั้นนี่ครับครัวก็เป็นแบบ นี่ อันนี้ก็เป็น ส้มตำ นะครับผมสั่งได้นะครับเมนูอร่อยทุกเมนูนะ
เราก็ไม่เลย
<laughs> ต้องลองนะครับต้องลองนะครับ
อ่า
ข้าวมันหน้าปลา ข้าวมันหน้าปลาทูเนี่ยมาใหม่นะครับตัวนี้เมนูนี้เดี๋ยวต้องมาลองกันครับว่าเป็นไงแต่ดูสีสันแล้ว <laughs> น่ากินมากเดี๋ยวเราไปแกะกันเลย ไหนกินให้ดูว่ากรอบขนาดไหน โอ้โหดูเสียงกรอบ <laughs> แนะสายเขียวตอนนี้ นี่กับเกี๊ยวที่เขาให้ฟรีครับ กินไม่อั้นนะครับผม อันนี้กะเพราอะไรนะฮะ
กะเพรากุ้ง
กะเพรากุ้ง เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำซุปนะครับ บอกเลยว่าน้ำซุปนี่เขาเคยกินแล้วนะ บอกเลยว่าอร่อยจริงๆนี่ร้อนๆเลยนะครับก็มาอีกแล้วผมไม่คล้ายกุ้งนะครับ แต่คือเรามีเพิ่มหอยแมลงภู่กันด้วยนะครับ จานใหญ่มากดูมือผมใหญ่แล้วนะ จานใหญ่นะครับ มากกว่าอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับ
อืม
น้ำซุปโอเคไหมฮะ
ร้อนครับลืมเป่า
นะฮะ
อะไรครับอะไร
เอามาอีกเมนูครับผม นี
อันนี้กะเพ่ราทะเล
เอาทะเลมีปูด้วย มีปลาหมึกแล้วก็มีเป็นพวกกุ้งนะครับผมโอเคสวยจานหนึ่งเลย อันนี้คือเริ่มต้น เริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่เธอ
เริ่มต้นที่ห้าสิบป่ะ
อ่ะห้าสิบอันนั่นแหละแต่คือเราพอสั่งแบบนี้มาเดี๋ยวเราจะคำนวณให้ดูนะว่า เรา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเราทานจานละเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเริ่มทานกันเลยครับผม อันนี้เมนูใหม่นะครับผมข้าวมันปลาทูนะครับ เข้ามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับ ข้าวหน้ามันปลาทูนะครับจะมันขนาดไหนนะฮะดูความแรกกันนะครับ นี่ฮะ เราสดๆไปก่อนเลยนะนะฮะ เราสดๆกันก่อนเลยนะแบบนี้ฮะ นี่ฮะ อืมจะเป็นไง อือหือ ปลาทูมีรสแบบว่านุ่มนวลแล้วก็มีความเค็มนิดๆนะฮะอร่อยนุ่มนวลครับแล้วก็สดๆครับเนื้อแน่นๆเลยครับเดี๋ยวมาลองน้ำจิ้มนะครับเขาเรียกว่าน้ำพริกกะปิเนาะประมาณนั้น
ใช่
นี่
น้ำพริกกะปิ
ก็ราดไป
แต่ไม่ได้กินกะปินะเธอ
อืมไม่ไม่เหม็นมากไม่เหม็นมาก
อืม
บางคนใส่ไม่ใส่กะปินะแต่ก็น่าจะกินได้แหละต้องลองดู
ไม่บางคนไม่กินกะปิแต่กินน้ำพริกกะปิได้
อ่าใช่ประมาณนั้นอ่ะนี่ครับมาต่อ อืม อือหือ
อร่อยฟินเหมือนกินข้าวที่บ้าน
มีกะปิเขาไม่โดดจริงๆอย่างที่ว่านะไม่มีความเหม็นนะครับแล้วบอกเลยว่านวลมากมีความเค็มมีความเปรี้ยวพร้อมกันพูดง่ายก็สามรสได้เลยนะประมาณนั้นอ่ะ
จานนี้เท่าไหร่เธอ
อืมบอกว่าราคาคุ้มมากใช่หรือป่ะหกสิบบาทนะครับใหญ่ประมาณเนี้ย
อืม
ความรู้สึก
ใหญ่มากนะไม่ใช่ใหญ่ไม่ใช่
อืม อืม
ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดานะยกขึ้นดูดิ
นี่มันใหญ่ขนาดนี้นะ เนี่ยจริงๆปลาทูนี่ประมาณประมาณตัวดีใหญ่ๆอ่ะตัวประมาณห้าสิบบาทอ่ะเคยเห็นในตลาดตัวห้าสิบบาทประมาณนั้นนะ
แกะมาอย่างดีหั่นมาอย่างดี
อืม ลองดูไข่ด้วยครับ นี่เขามีไข่เจียวแบบนี้ด้วยนะ
เคยดูยัง
อืม อ
อือ
ดี
ื
อ
ม
แล้วโทรศัพท์มันชื่อ
ฟินไปเลยอ่ะ
อร่อยมาก
เองทำมาอยู่นี่
เดี๋ยวเราดูเมนูอื่นนะแต่เมนูนี้เมนูใหม่น่าลองครับผมหกสิบบาท
ยังไม่ได้กดยกเลิกกด
ไงบ้างครับท่านแนะ
มาครับ
อ่ะ
จาน
เราให้แขกรับเชิญแล้วลองชิมบ้างครับผมครั้งแรกนะฮะ
กะเพราปูนะครับ
มาครั้งแรกไหมครับเนี่ย
ครั้งแรกครับ ครั้งแรก
นี่ฮะ
นี่มาร้านนี้ครั้งแรกเลยครับ
กะเพราปูเอาให้มาโดดๆเยอะๆเลยอ่ะดูดิโอ้โหไม่ธรรมดาเลย
นี่นะครับ
ครับคำครับ อือหือ
อืม
ไงน้องมิ้ว น้องมิ้วอ่ะเอาดูน้องมิ้วนะครับ นี่
กะเพรากุ้งใช่ไหม
โอเคไหม อันนี้น้องเขาจะเป็นคนพูดเบาๆนะเดี๋ยวเราจะไป
เนื้อหวาน
แล้วเราก็จะไปบอกให้ให้ผู้ชมได้แบบว่า ส่งส่งเสียงเขาเอง
เนื้อหวาน
แต่แต่แต่ดูมาอร่อยเนาะนะครับ อืมงั้นเดี๋ยวเราไปทานต่อเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อโอเคตามผมไปเลยนะนะครับ
Let's go.
มาลองชิมกันครับผมนี่กะเพรา หอยแมงภู่กับกุ้งครับผมเอาแบบเต็มเต็มคำเลยเอาหอยเต็มคำนี่หอยก็จานเท่าไม่ใช่หอยเขาเอาตัวเท่าช้อนเลยประมาณนั้น อือหือ อืมอร่อยอ่ะ หอยโคตรสดอ่ะ อืม อืมน้องกุ้งตัวเบลเลอร์เลยเห็นไหมอืมอืม อืม อืม ครับ
ฟินฟินฟิน
เป็นมากมาก ไม่หยุดอ่ะไม่หยุดเลยประมาณนั้นนี่กะเพราทะเลครับ อืม
จัดไปเลย
พูดง่ายๆว่ามันเหมือนกับเรามากินทะเล
ดูดิ
<laughs> ดูดิเยิ้มๆเนี่ยนะ
เยอะมากอ่ะ
อันนี้คือรวมหมดเลยนะ
มีทั้ง ใช่มีทั้งกุ้งทั้งหมึกทั้งหอยทั้งปูมีทุกอย่าง
อืม รสชาติเขาไม่เค็มมากไม่หวานไปหรือว่าไม่ไม่จืดอะไรเลยมันโดดประมาณพอดีพอดีเลยประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น
อ่า นี่ก็จะชิมปูเลย
อืม อืม
อืม
ใครหิวข้าวขอโทษด้วยนะครับใครไม่กินข้าวนะเพราะว่ามันน่ากินจริงๆเวลานี้
อร่อยอ่ะ
อืมใช่ไหม
รสชาติกะเพราเขาแบบว่ากลมกล่อม
ใช่ ไม่เผ็ดมากด้วยนะแต่ถ้าใครอยากจะแซ่บอยากเผ็ดก็สั่งเพิ่มได้นะครับประมาณนั้น
อืม
นะครับผม ขอทานก่อนนะครับ ผมนะก็ทานข้าวเรียบร้อยเมื่อกี้นะครับแต่ไม่เราไม่เห็นนี่อร่อยยังไม่ใช่หน้าตาอร่อยเดี๋ยวเราลองดูครับตะโก้เผือกนั่นเอง แกะก่อนแกะก่อน โอ้โหนึกว่าจะแกะยาก <laughs> อืมพอดีคำอ่ะ ต้องจัดเลยครับผมเขาให้กินได้เป็นไอเนี่ย <laughs> เอาออกกันแล้วกันครับประมาณนั้น
ใบเตยหรือใบตอง
ใบเตยใบเตย
เหรอ
อืมคำพอดีเลย
อืม
นี่ฮะ อือหือ
มันละคำ
หวาน หวานเค็มละมุน
มันคืออะไรเธอ
ตะโก้เผือก อืม
อ๋อ
อืมน่ากินอ่ะ อือหือ
กินข้าวเสร็จแล้วต้องมีของหวานตบท้าย
หอมใบเตยหอมกะทิหอมเผือก หอมเธอเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> หอมตะโก้นั่นเอง อือหือ
ไปฟิน
อร่อยมาเดินทางต่อ
จากที่เราเดินทางมาสักพักนะครับ เราก็จะมาแวะคาเฟ่ชอเชอร์คาเฟ่หนึ่งนะครับผมที่น่ารักมากสะดุดตาเราก็เลยเข้าเลยครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าข้างในเป็นยังไงตามไปเลย และตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ตรง หลังร้านเขาแล้วนะครับกำลังจะเดินเข้านะครับเพราะจอดรถอยู่ข้างหลังร้านนะครับผมบริการจุดจอดรถอยู่หลังร้านนะครับเดินเข้าไปเนี่ยครับเป็นสวนเลยครับผมมีสวนหย่อมเล็กๆน้อยๆเนี่ยฮะดูครับบรรยากาศดีมากนะครับมีโต๊ะให้นั่งมีวิวให้ถ่ายทุกมุมเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูในร้านกันจริงๆแล้วว่าข้างในจะเป็นยังไงกันบ้างตามผมไปเลยครับ ระหว่างนั้นนะครับผมก็ได้เข้าห้องน้ำนะฮะหัวแดงกับหัวดำแข่งกันแต่งความหล่อครับผม <laughs> ขำๆครับ
อันนี้ครับก็คือการเลือกเมนูใช่ไหม นี่ แบบนี้เลย พิซซ่า เชอชา
นี่ก็เป็นบรรยากาศของในร้านนะครับผมรูปถ่ายก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้เลยครับผมผมมีเพื่อนสหายคู่คิดนะครับหัวแดงกับหัวดำครับเจอกันนะ <laughs> นี่ครับบรรยากาศในร้านก็สวยแบบนี้นะครับใครมาที่ระยองแถวนี้นะครับผมก็สามารถแวะกันได้นะครับที่ชอเชอร์นะครับผม
ทำอะไรครับ
เป็นคลิป
ทำอะไรครับผมน้องมิ้ว แต่งรูป อันนี้ยังไม่ถึงไหนเลยคุณน้าเป็นไงฮะ
แต่งรูปค่ะ
แต่งรูป <laughs> เราจะไปสวนน้ำไม้กันเนาะโอเคนะ let's go ไหม
ใช่ใช่
let's go let's go
Let's go.
ถึงแล้ว
แล้วเราก็ถึงแล้วนะครับผมสวนละไม <laughs> นะครับจริงๆแล้วนะที่เห็นข้างหลังนี้เป็นผลไม้นะแต่เราไม่ใช่นะวันนี้นะครับเราจะมานอนรถบ้านนั่นเองนะครับผม ซึ่งรถบ้านจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมขอไปถ่ายรูปกันนะ นี่ถึงเราจุดจำหน่ายบัตรนะครับ ไม่รู้ทำยังไงนะก็ลองมาดูกัน
อันนี้นะครับก็คือจุดบริการนะครับจำหน่ายบัตรนะครับสำหรับการจ่ายค่าห้องนะครับผมเดี๋ยวเราจ่ายเสร็จเราไปห้องกันครับ
นี่ครับแล้วแล้วเราก็ถึงสวนละไมกันแล้วรถบ้านนะครับผมเรามีสายโซนนะโซนนี้ก็โซนข้างบนนะครับ มีโซนโดมกันด้วยนะครับผม นี่ เป็นไงอ้าวคุณเธอ คุณเธอยังไม่ได้ห้องเลยนะคุณเธอนะ
เดินลงไปรอกันแล้ว
เดี๋ยวรอนะโอเคกุญแจอยู่นี่ไม่ต้องเข้าห้อง โอเค โอ้โห เรามากี่คืนอะ มากี่คืน
เมื่อคืนเดียวเหมือนมาสิบป่ะ
โอ้ สุดยอดอะ
พ็อปเยอะพ็อป
พอบเยอะพอบเยอะโอเคไป
บรรยากาศดีๆแบบนี้มีพ็อปเยอะ
ใช่ไปเข็นไป ไป
มันจะร่วงแตกมันหนักเยอะ
ไม่แตกหรอกไปเข็นไป นี่ครับมีลำโพงพี่ว่ากินมาเที่ยวด้วยก็เลยหนัก
มันหนักลำโพงมันไม่ได้หนักกระเป๋านะ
โอเคเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
นี่อันนี้ก็คือ ห้องที่เราจองมาห้องสองรถ
ใช่ครับ ก็โอเคนะดูรถบ้านนี่เดี๋ยวขาออกก็คือเราต้องขนเอาไปไม่ใช่หยอกหยอก
ห้องสอง นี่ริมน้ำแบบนี้เลยนะเธอนี่ดูด้านนอกวิว่ด้านนอกก่อนโอ้โห
ใช
ข้างบนก็จะเป็นเขาแบบนี้เลย
ยอดอะ
ดูนะอุ้ยวิวดีบรรยากาศดีอ่ะ
รถบ้านของเรา อ่ะเดี๋ยวมาเจอข้างในกันครับ นี่ เปิดกันเลย ว้าว นี่เปิดแอร์ไม่พร้อมหรอว่ามีความเย็นอยู่แล้ว อ่ะ อุ้ย ดูดิคุณเธอ ข้างในมีครบทุกอย่างเลยอ่ะ อือหือที่เป่าผมมีที่อะไรด้วย แอร์เขาเปิดไว้ตลอดเวลาเลยนะ
ไม่เขาเปิดรอเฉพาะคนจองไงเธอ
อ๋อเขาอยู่
เราจองไว้แล้วเขา
จริงๆแล้วมันนอนได้ทั้งหมดสี่คนนะ
ใช
นะแต่เราอะ
่นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย
จอง แบบนี้มา
อ่ะเราเดี๋ยวดูมุมของเขาก่อนนะ
นี่ข้างบนก็คือมีพวกของใช้ส่วนตัวเอาไปวางอะไรนี้ก็ได้แต่แต่
ว้าว อุ้ยที่นอนก็กว้างมากเลย
นี่นอนได้สองคนเออบางทีแบบเพื่อนมาอีกสองคนก็นี่เลยแต่เพิ่มคนละห้าร้อยนะครับตัวเพิ่ม
นี่ตรงนี้เนาะ
ใช่
จริงๆแล้วรถคันหนึ่งเขานอนได้สี่คนนี่ก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ประมาณนั้น แล้วก็นี่คือมุมห้องน้ำ ดูดิมุมห้องน้ำเธอ
ใช้ห้องน้ำก็ได้อยู่นะ
อืมดูดิ ฟิวฟิว
นี่ก็จะประมาณนี้
คิดหน่อยลูกไม่มา ลูกมาได้คุ้มเลยนะครอบครัว ประมาณนั้น
ว้าววัน
ไหน จูฮู <laughs> คืนนี้เราจะอยู่ที่สวนละไมรถบ้านนี่เองนะครับ
ดูอยู่ข้างนอก
ก็นะครับผมทุกคนนะฮะวันนี้ <laughs> ตอนนี้นะเราก็อยู่ที่ในรถบ้านจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมบ่รรยากาศก็ตามนี้เลยนะครับฝั่งนู้น
ใช ดูดิด้านหลังเราก็จะเป็นวิวภูเขา
วิวเขา อ่าเห็นไหม
วิวน้ำ
เห็นเห็นจะไหมอ่ามันอาจจะจะไปถ่ายให้หมดแต่จริงๆก็ประมาณนั้นก็คือข้างๆเรายังมีน้ำด้วยนะครับแล้วก็เป็น
เหมือนจะไม่เห็นนะเธอมันย้อนแสง
วิวเขาสวยๆตื่นเช้ามาก็โหได้บรรยากาศแบบเนี้ย
ใช่ ใช่
ชิลๆเลยนะครับตอนคืนก็อาจจะมีแดนนิดนึงปาร์ตี้นิดนึงนะฮะ <laughs> แต่เขาก็จะมีอาหารให้หลากหลายเนาะ อยากให้อย่างที่เห็นมาอืม
สั่งอาหารที่นี่ก็ได้ หรือว่าเราจะซื้อเข้ามาก็ได้
อืม ใช่ครับผมแต่อาหารเนี่ยเราก็จะสั่งของเขานั่นแหละประมาณนั้นเองก็จะรอดูครับว่าตอนเย็น จะมีอะไรกินบ้างนะครับแต่ไปเลยนะครับแต่ตอนนี้ขอไปถ่ายรูปให้ดูกันก่อนนะครับผมอ่ะไปเย้
ปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆเดี๋ยว
<laughs> ทำไร
เธอให้เห็นวิวประมาณนี้
ฮะ
ปั่นจักรยานแต่มันปั่นไม่ไป
จะปั่นไปบ้าอะไรก็ทางเชิญขนาดเนี้ยฮะ เออ เอาเอาเอาใส่รองเท้าบูทมาหรือเปล่า
ว่าไม่ไปถึงนะ
ไว้ถึงไหนนะฮะ
ว้า ว
บรรยากาศค่ำคืน
แสงกำลังสวยเลยเธอ
ตอนเย็นอ่ะ <laughs> มาจะปั่นกัน เราจะไปปั่นรอบอ่ารอบบึงน้ำนะครับไปลองดู
ว้าวบรรยากาศดีอะเธอ
ใช่
ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ว้าว เออแต่วิวสวยอะ
อืมหกสิบเฟรมนะสวัสดีครับ
ว้าว
แต่ก็จะมาตรงนี้กันเยอะ
ใช่
ทางแล้วทางแล้ว
เพราะมีแบบโซนขึ้นเขาด้วยเนาะ
ใช่
นี่แต่เรามาอยู่ตรงต้นสายต้นน้ำ ตรงนี้อู้ เป็นไงบ้าง เกือบไม่รอด
ดีมาก ไปเดี๋ยวเราไปวนตรงนู้นไปแล้วว่าตรงนู้นกัน ยอด
อุ้ยอันนี้วิวดีอ่ะเธอ
ใช่
นี่ก็จะเป็น feel แบบนี้
วนดูทางนู้น มองทางนู้นก่อน
ไหนอ่ะ
ไปผ่านบัตรเด้อ
สาว ฮะ
เดี๋ยวลองท้องก่อน
ลองท้องก่อนนะครับตอนนี้เรารออะไรกัน
รอหมูกระทะกับ
รอหมูกระทะนั่นเอง
กับ
บาร์บีคิวที่เขาเป็นเซตอะเนาะสองร้อยห้าสิบแต่เรามันมีไก่หมูใช่ไหมแต่เราก็จะแบบผสมกันเนาะไก่ครึ่งหมูครึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่หมูกระทะก็อยู่ไหนอ๋อนู่นไงประมาณนั้นเขาให้แบบเตรียมแบบนี้เลยโคตรเท่อะนะ <laughs> พับเยอะพับเยอะนี่ ทางไหนเขาอือหือ ของเราต้องอะไร น้ำมีฟอง <laughs> เออเออเว้ยคาถาคาถา นะ นี่ครับบรรยากาศโดยรวมนะครับถือว่าดีมากนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมเราจะพร้อมกับปาร์ตี้ปาร์ตี้น้ำมีฟองไม่ใช่มาเที่ยวนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็คือมาเที่ยวนั่นเองเนาะคุณแนะ ประมาณนั้นรถบ้านเขาโอเคนะบรรยากาศดีราคาถูกนะครับผมก็บอกเลยว่าดีในระดับนี้ก็คือว่าดีเลยเพราะว่า จากทำงานเหนื่อยๆนะแล้วก็มา พักผ่อนหย่อนใจกับบรรยากาศชิลๆแบบนี้นะครับที่สวนละไมนะครับใครว่างก็มากันได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปรอหมูกระทะมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ดูครับ และเราก็ได้แล้วนะครับผมชุดหมูกระทะของเรานะฮะสองร้อยห้าสิบบาทเอ้ยไม่ใช่ห้าร้อยบาทนะครับผม
<laughs>
ได้แบบนี้นะครับประมาณนี้
นี่มาแบบนี้เลย
อ่าแล้วก็บาร์บีคิวราคา สองร้อยห้าสิบบาทอยู่ขนาดนี้
ใช่ ก็จะเป็น
ใช่คุ้มมากน้ำจิ้มเขาก็ให้มาประมาณนี้นะครับเราก็ซื้อน้ำจิ้มมาใหม่ คุ้มจริงๆนะครับใหญ่มากใหญ่มาก
เดี๋ยวเรารอย่าง
เดี๋ยวเราไปก่อเตากันครับ มีมีพนักงานชื่อพี่อะไรนะครับผม นี่บริการด้วยนะครับผม คนนี้อยู่พี่อยู่โซนนี้เลยเหรอทั้งโซนเลยใช่ไหมคุมโซน
คนละสอง
คนละสองคน
คนละสองคนสิบ
โซนสองคน <laughs> โน่นคนนู้นคนนู้น คนนู้น <laughs> ยิ้ม ยิ้มแต่ไม่เห็นนะไม่เห็นนะปิดแมส
เตรียมพร้อมแล้วอาหารเรา มาแล้วเริ่มย่างแล้วนะ เริ่มย่างแล้วนะ อันนี้หมูกระทะปุ๊ปะ
โอ้ทุกปุ๊ปะ
ใช
ทุกปะปุ๊เอออันนี้บาร์บีคิว
่ ใช่ไหม
พูดภาษาอังกฤษกับบาร์บีคิว
<laughs>
บาร์บีคิวครับ
ดูเคร่งเครียดเลยนะเธอ ดูหมูกระทะดิ ก็เคร่งเครียดเหมือนกันนะครับเนี่ยตอนเนี้ย
จริงๆเราไม่ต้อง
<laughs> นี่บาร์บีคิว
ไฟมันแรงอ่ะ
บรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศรถบ้านบรรยากาศบาร์บีคิวตอนคืน บรรยากาศหมูกระทะอันนี้เราซื้อมาเพิ่มนะครับผม นี่ ทำอะไรสองคน
โพส
นี่ เรามา <laughs> คำว่าหมูกระทะยืนกินนะครับผม
หมูกระทะยืนกิน
มีอยู่ที่สวนละไมนี่ครับผม
จัดไปเลย
ประมาณนี้ครับนี่ อืม อืมหมูกระทะสวนละไมก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ฟินเลยดิ
อืม
คลองเตาคนเดียว
อืมธรรมดา
มาจัดไป อื้อหืออื้อหือ
อืม สุดยอด
อื้อหือฟินฟิน
น้ำจิ้มนะฮะบอกเลยว่าอร่อยมาก อืม
อื้อหือ
อื ม นี่ฮะ
ต้องทาแบบนั้นเหรอ
ใช่ เคยเห็นมาหมูกระทะ เนี่ย <laughs> บาร์บีคิวเนี่ยดูดิ
บาร์บีคิว
อืม น้ำจิ้มบาร์บีคิวได้ใจอ่ะบรรยากาศแบบนี้มากเลยอ่ะ
เปลี่ยนที่กินข้าว
อือหือไปครับหนึ่งคำ ฟิน อืม
รสชาติเป็นไงเธอ
อือหือแต่มันจะรู้ <laughs> อร่อยครับผมบอกเลยว่าแซ่บ อืม อือหือ เด็ดครับผม เป็นไงบ้างครับผมค่ำคืนนี้ อากาศดีเนาะ <laughs> คุณน้าบอกอากาศดีนะครับผม
สบายมาก
สบายมากนะครับ นี่ไงวันนี้ก็ดีนะเป็นเป็นใจที่บอกว่ามันไม่ร้อนประมาณนั้นก็ถือว่าดีเลยนี่บรรยากาศยามค่ำคืนนี่เขาจะเปิดไฟล้อม รถบ้านเรานะครับ ประมาณนี้นะฮะ อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมืดธรรมชาติดีๆนี่เอง นะแต่เมื่อขณะนี้เราก็ย่างบาร์บีคิวอยู่นะครับ <laughs> เพราะว่าสมุนรออยู่หลายตัวเอาไม่ใช่มันมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ นี่ ครับผม ไง คุณหญิงเป็นไงวันนี้ เหนื่อยไหม
เหนื่อยเพราะถ่ายรูปเยอะปะ
<laughs> เมมเมมเมมเริ่มเต็ม
เริ่มเริ่มเต็ม
ต้องเปลี่ยนเป็นกิกะไบต์ละ <laughs> สองร้อยห้าสิบหรืออะไรไม่พอแล้วประมาณนี้นะครับ
เริ่มลบเริ่มลบ
สำหรับค่ำคืนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับที่สวนละไมยามค่ำคืนนะครับปาร์ตี้บาร์บีคิวแล้วก็หมูกระทะของผมนะครับเป็นปาร์ตี้ที่มีความสุขมากนะครับแต่เวลานี้ก็ดึกพอสมควรแล้วขอตัวลาไปนอนก่อนตอนเช้าเดี๋ยวเจอกันครับไปก่อนนะ ตอนนี้นะครับก็เช้าแล้วนะครับคน นี่วิวแบบนี้เลยครับ ติดน้ำติดเขาตอนเช้าบรรยากาศดีมากนะครับ สุดยอด แล้วเราจะไป ไม่ใส่บาตรกัน
แต่คนยังไม่ตื่น
<laughs>
ว้าว
สุดยอดไหมล่ะครับท่าน
อ๋อตรงนี้พระอาทิตย์
สวยไหม
ใช่สวยพระอาทิตย์ขึ้น
นี่ แต่ตอนนี้คนยังไม่ขึ้น มันสบายอ่ะ ใครไม่เคยมา ลองมาดูนะโคตรสุดยอดเลยอ่ะ
ตื่นไปใส่บาตรได้แล้ว
โอเค
ไป
ไป เตรียมตัวใส่บาตรกัน โอ้โห บรรยากาศเย็นมากอ่ะ
เย็นไหม
โอ้ยสุดยอด
นี่พระอาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเธอ
ไม่ธรรมดา
นี่ตอนเช้าก็จะเป็นแบบนี้
บรรยากาศดีนะครับตอนเช้านี้ ฟ้ามัวเลยทีเดียว
ไปใส่บาตรกัน
ครับผมแล้วก็ได้มาแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้ไม่ได้เซ็ตผมนะครับแต่ก็โอเคสดๆดีครับเร็วๆได้มาแล้วครับผมชุดใส่บาตรนี่ ที่เราบอกว่าเราจะใส่บาตรเมื่อวานนะครับพนักงานเขาก็จะ มาให้เราประมาณเจ็ดโมงยี่สิบเนาะ ประมาณนั้นอ่าเจ็ดโมงยี่สิบแล้วก็พักก็จะมาประมาณเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยเลยห้าทีเดี๋ยวพักก็มาแล้ว นะครับ เขาก็จะเดินแบบนี้นี่ เดินมาใส่บาตรตรงหน้าหน้าหน้าห้องเราเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกัน แล้ว
โยมใส่บาตรแล้วโยมอธิษฐานเองนะ
ครับ
ไม่ได้ให้พรนะโยม
โอเคครับ
อธิษฐานเอง
ใส่บาตรในวันนี้นะครับสาธุสาธุ โอเคขอบคุณครับ ครับผมนี่ก็คือ หนึ่งวันนะครับของการมาเที่ยวครั้งนี้นะครับผมเราจะเป็นวันที่จดจำนะครับผมก็คือ มีความสุขครับผมของสวนละไมนะครับผม รอบหน้ามาใหม่นะครับไปก่อนครับสวนละไม ไปก่อนนะสวนละไมเดี๋ยวมาเจอกันหน้าทุเรียนนะครับเมษากับพฤษภาบ๊ายบาย สำหรับวันนี้นะครับบิวพากินพาเที่ยวก็ขอขอบคุณที่ทุกคนนะครับได้ดู ช่องบิวพากินพาเที่ยวตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมสำหรับคลิปหน้าครับบิวพากินพาเที่ยวจะไปไหนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทริปสวนละไมครับสวัสดีครับ